ร่วมกับชุมชนไทยเขินวัดบ้าน มอนต้นโพแฝดอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่จัดโครงการสืบสานภูมิปัญญาไทยเขินวัดบ้านมอนต้นโพแฝดสืบสานวัฒนธรรมไทยเขินเสน่ห์ชุมชนที่มีความหลากหลายที่สั่งสมสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษค่ะเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้วัฒนธรรมประเพณีไทยเขินนั้นได้ถูกสืบสานส่งต่อให้กับลูกหลานเยาวชนทำให้ได้เรียนรู้รากเหง้าของตนเองดำรงรักษาไว้ซึ่งวิถีวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามและทรงคุณค่าทั้งยังให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสสัมผัสกับความงดงามของวัฒนธรรมของชาวไทยเขินค่ะ
ภายในงานก็มีกิจกรรมมากมายครับทั้งการแสดงสาธิตการทำอาหารคาวหวาน เวทีเสวนาในหัวข้อวิถีไทยเขินไทยเขินกับโลกปัจจุบัน รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุปีใหม่ไทยเขิน การทำขนมกลโบราณของชาวไทยเขิน การทำน้ำพริกตาแดงสูตรไทยเขิน การปักผ้าด้วยมือ การตักตุงไทยเขินนะครับ ตัดตุงไทยเขิน การสานตะแหลว การสานทางมะพร้าว การทำดอกไม้ใบเตย การทำกะละแม การจัดนิทรรศการมีชีวิต อัตลักษณ์ไทยเขิน กาดม่วงของกินชาติพันธุ์ ขบวนแห่วิถีสี่ไทย ที่ประกอบไปด้วยไทยเขิน ไทยลื้อ ไทยยอง และไทยใหญ่กว่าพันชีวิต การจัดขันโตกและการแสดงดนตรีศิลปะพื้นเมือง เชื่อมโยงการท่องเที่ยววิถีชุมชน หรือว่ากาดฉำฉา ที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งของฝากและแหล่งสินค้าจากชุมชนที่มีความหลากหลายและน่าสนใจครับ
โอ้โหอัตลักษณ์ของไทยเขินของแท้แน่